ฝนตก บรรยากาศแบบนี้ เฮามาหาหยังทำกันดีบ่ที่รัก
หืม ฮู้เด้ว่าเธอกำลังคิดอีหยังอยู่
อืม กะแนวนั้นล่ะที่รัก
บ้า คนผีทะเล เขาบ่ง่ายเด้ แต่ก็ไล่บ่ยากคือกัน
จั่งซั้นสิสาวอยู่ได ลุยเลยละกัน เมียจ๋า
เดี๋ยวก่อน ปิดไฟก่อนมันแจ้งเกินไป
โอเค ได้จ้ะเมียจ๋า โฆษกครับ ผมขอรบกวนโฆษกหน่อยครับ ย่างไปปิดไฟให้ผมหน่อยครับ
ปาด คือสิคักแท้ เห็นว่าเป็นเจ้าของช่องก็ใส่ได้ใส่เอาเว้ย
เออ ให้ใส่แน่ติวะ
โอเค โอเค ก็ได้ก็ได้
เฮ้ทิว อยู่บ้านบ่หนอ ออกมาหาเราแน่
เฮ้ เฮ้ย เสียงน้ำแหลมแบบนี้ต้องเป็นเสียงบักมืดอย่างแน่นอน คนเขากำลังจะมีความสุข
โอ้ยเนาะ บักทิว มันเฮ็ดหยังอยู่วะ ยืนท่าจนเขานองเปียก เกลือยุ่งไปตั้งแต่ใดโตแล้วยังบ่ออกมาอยู่ บ่เห็นใจคนท่าเลยเว้ย
เออ มาแล้วมาแล้ว มึงน่ะบ่มีสิทธิ์จ่มดอก
กูคิดว่าทางกูสิจ่มให้มึงมากกว่า มาก็มาบ่ถึกเวลาเว้ย
เอ้า ก็ไผสิฮู้เนาะ ว่าเวลาใดควรมา เวลาใดบ่ควรมา คือบ่ติดป้ายบอกแน่สนะ
เออ เอาเถอะ ลงทุนตากลมตากฝนมาขนาดนี้ ว่าแต่มึงมีเวียกอันใดลือ
อ๋อก็บ่มีอีหยังดอก กูเห็นว่าฝนมันตกหนักตกแฮง เลยสิมาชวนมึงไปเก็บปูอลาสก้าอยู่ทางพู้น ไว้แจ่วมื้ออื่น ไปบ่
มึงก็หาว่าเนาะ ปูอลาสก้าบ้านมึงที่อยู่กลางทุ่งนา เฮ้ย หาว่าดอกเว้ย กูเชื่อก็ได้วะ ไปก็ไป
เอาเชื่อเสย หนักกว่าข่อยกับมันนี่ล่ะ
เมื่อสนทนากันเรียบร้อยแล้ว ทิวและมืดจึงได้ออกเดินทางเพื่อจะไปก้านกบและเยื่องเขียดตามตรงไฮ่ตรงนา ตัดสากมาที่บังออน เมื่อผัวของเขาบ่อยู่แล้ว เขาก็บ่จำเป็นต้องแอ๊บแบ๊วอีกต่อไป
เพิ่งแต่งงานได้ไม่นาน ฉันก็ต้องแอ๊บไปก่อนสิ ว่าเราอ่อนโยนและเป็นคนเรียบร้อย ในเมื่อวันนี้ผัวไม่อยู่แล้วก็ต้องจัดเลยสิ มา โยโอโอโรลาทองทอง เธอนั้นอยู่นี่ เธอนั้นอยู่ไหน เธอไปทำอะไรตรงนั้น มาอยู่ตรงนี้กับฉันสิ ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะ ออกไป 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 อ้าอ้าอ้า
โอ้บ่น่าเชื่อเลยว่าแค่การฮ้องเพลงก็สิเฮ็ดให้คนกลายเป็นกระสือได้ หยอกโคศกหยอก เรื่องที่บังออนกลายเป็นกระสือนั่นมันก็มีที่ไปที่มาแหละครับ ต้องเล่าย้อนกลับไปเมื่อ10 ปีที่แล้ว
โอ้ย อีหลา ยายทรมานเหลือเกิน ถ้าเกิดว่ายายบ่อยู่แล้ว อีหลา จงเป็นผู้ฮู้ผู้ดี ตั้งใจเล่าเรียนหนังสือ และใหญ่ขึ้นมาเป็นคนดีของสังคมเลยอีหลา
<laughs> ข่อยสิบ่ยอมให้ยายไปไสเลยขาด ยายต้องอยู่กับข่อย ข่อยบ่ให้ยายไปไสทั้งนั้น
บ่เป็นหยัง บ่จากกันมื้อนี้ มื้อหน้าก็จากกันคือเก่า มันบ่มีอิหยังการันตีได้ดอก ว่ามื้ออื่นยายสิมีชีวิตอยู่บ่
คำคมในติ๊กต็อกหนูจำได้
เออ ยายก็บ่รู้คือกัน ผู้กำกับเขาเขียนมาแนวนี้ หมดเวลาของยายแล้ว แอ้
โอ้ไม่นะ ยาย ยายบ่อยู่แล้วหนูสิอยู่นำไผ ยาย ยายตื่นเดี๋ยวนี้ ยาย ยายตื่นมาบ่นำหนู ยาย
เอ๋ ยายยังตายตอนนี้บ่ได้ ถ้ายายตายตอนนี้บทก็คือสิไปต่อบ่ได้ อีหลา ก่อนยายสิตาย ยายมีแนวสิขออีหลาจักอย่างได้บ่
ได้จ้ะยาย หลายอย่างก็ได้
จงหับเอาผลไม้วิเศษนี่ไป ผลไม้ที่สืบทอดจากยาย แล้วกินมันซะ เมื่อเจ้าครบ20 ปีเมื่อใด เจ้าก็สิรับรู้ได้เอง และจงจำไว้ว่า พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความรับผิดชอบอันใหญ่ยิ่งเด้ออีหลา
นั่นมันจะไปละแม่นปีเตอร์พาร์เกอร์ ยาย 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 ยาย
ช่วยทำบุญทำทานด้วยเถิด ใครก็ได้ ข้าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
โอ้ยเฒ่าเจ้าเบิ่งนั่นติ คนเฮาสมัยนี้หากินง่ายคักหนอ มือตีนก็มีครบ คือบ่ไปหางานดีๆเฮ็ด ข้อยละงึดคักว่า
แม่นแล้วเฒ่า ข้อยก็คิดจั่งซั้นล่ะ กว่าสิหามาได้แต่ละบาทน่ะมันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยนะ อันนี้อีหยัง มานั่งขอทาน อย่าหวังอย่าคิดว่าสิได้เงินนำข้อยง่ายๆ
พ่อครับ แม่ครับ คุณลุงก็น่าสงสารจังเลยครับ
อย่าไปสนใจเลยลูก คนแบบนี้แฮงเอาให้หลายเท่าไหร่แฮงยาก สุดท้ายเขาก็สิบ่เปลี่ยนแปลงตัวเองเฮ็ดโตคือเก่าแบบนี้แหละ ไปเถอะลูก
คุณลุงครับ ผมให้คุณลุงครับ คุณลุงเอาไปซื้อข้าวกินนะครับ
โอ้ ลุงรู้สึกซึ้งใจมากเลย แล้วทำไมถึงเลือกที่จะให้ลุงล่ะประคำน้อย
คนเราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะทำได้ครับ เราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน ก็ควรช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ คุณลุง
เจ้าช่างเป็นคนดีและมีน้ำใจจริงๆ ขอให้เจริญเจริญนะลูกนะ
ครับ คุณลุงก็เช่นกันนะครับ ผมไปก่อนนะครับคุณลุง
โอ้ไอ้ลุง นั่งอยู่เฉยๆก็ได้เงินนี่หวะ เงินนี่ข้าขอแล้วกันนะ ข้าจะเอาไปหลูดยา
โอ้ไม่ได้นะพ่อหนุ่ม เงินนั่นข้าจะเอาไปซื้อข้าวกิน ข้าไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้ว
ก็สั่งหัวลุงสิ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมล่ะ ไปละ ขอบคุณนะสำหรับเงินนี่
อย่า
เฮ้ย ไปเดี๋ยวนี้นะ
เอาเงินลุงไปเลย
ไป
เอาคืนมาเถอะนะพ่อหนุ่ม
ไอ้ลุงสกปรก กูบอกให้ปล่อยยังไงล่ะ
อย่า ลุงยังไม่ได้กินข้าวเลยนะเอามาเถอะ
ไม่ปล่อยใช่ไหม ได้นี่ นี่ นี่ เป็นไง
ก็น่าสงสารลุงเนาะครับเนาะ ชีวิตของลุงก็ลำบากมากพออยู่แล้ว ซ้ำบ่หนำยังมาถืกคนใจร้ายมาเอารัดเอาเปรียบอีกต่างหาก เอ้ย หิวก็หิว ข้าวก็ยังไม่ได้กิน แถมเงินก็ยังมาถูกขโมยไปอีก ชีวิตของข้า มันช่างรันทดเสียจริง เอ๊ะ นั่นมันแสงอะไรกัน ชายขอทานได้พบแสงประหลาดในระหว่างที่เขากำลังเดินทาง ด้วยความสงสัยว่าแสงที่เขาเห็นนั้นมันคือแสงอีหยังกันแท้ เขาจึงบ่รอช้าย่างเข้าไปเบิ่งทันที นั่นมันผลไม้อะไรกัน ทำไมมันเหลืองแสงได้ จะผลไม้อะไรก็ช่าง ถ้ามันทำให้ข้าอิ่มได้ ข้าก็จะกินมัน เดี๋ยวนี้ละ โว้ ผลไม้นี่ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ในระหว่างที่เขากำลังเพลิดเพลินกับการกินอยู่นั้นชายขอทานก็รู้สึกได้เลยว่า มีบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับตัวของเขา
เออเออ นี่มันเกิดอะไรกับตัวของเรา ข้าจะกินพวกมนุษย์ให้หมดเลย <laughs>